สายแล้ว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  นี่คุณคุณทำอะไรเนี่ยจูบแรกของฉัน
นี่ผมโชคดีหรือผมโชคร้ายกันแน่เนี่ย
แย่แล้วทำไงดี
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณเดี๋ยวก่อน
ทำอะไรเนี่ย ตกใจหมดเลย
ขอโทษนะครับ วันนี้หนูโชคดีมากเลยนะที่เจอพี่เนี่ยฮะทำไมหนูไปเดินเล่นที่จอดรถคนเดียวแบบนั้นน่ะหืมมันอันตรายนะรู้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พาไปหาเจ้าของนะ ไปนอนกัน อืม เฮ้ย นี่ คุณคือผู้หญิงคนเมื่อวานนี่ คุณเข้ามาได้ไงอ่ะ
เออ
นี่ อย่าบอกนะว่า คุณคือหมาตัวนั้นอ่ะ
ก็ ก็ใช่อะค่ะ
นี่ ล้อเล่นปะเนี่ยหมากลายเป็นคนเนี่ยนะ
ก็เป็นความผิดนายนั่นแหละ คือฉันน่ะถูกคำสาปมาตั้งแต่ต้นตระกูล ถ้าจูบกับผู้ชายเมื่อไหร่แล้วก็จะกลายเป็นหมาหกชั่วโมงทุกคืน และถ้าครบหนึ่งร้อยวันยังไม่ได้ถอนคำสาปแล้วก็
จะเป็นยังไงหรอ
ฉันก็จะเป็นหมาตลอดไป นายต้องช่วยฉันถอนคำสาปนะ นะ
ถอนคำสาป ฉันเนี่ยนะแล้ว ฉันต้องทำไงอ่ะ
นายยังไม่รู้อีกเหรอ
อืมไม่รู้อ่ะ